สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับในชุดสรุป 3 ตัวบนนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดนี้ กับชุดตัวเลขนะครับ กับสูตรที่ลงไว้ให้พิจารณานะครับ ในงวดนี้ ในหลักร้อยนะครับ สูตรที่ลงไว้ก็จะมีอยู่ 2 สูตรเทียบชนนะครับ ชนกันที่เลข 4 เลข 6 เลข 7 นะครับ หลักร้อยนะครับ ลงไปแค่ 2 สูตรนะครับ ส่วนหลัก 10 นะครับ ลงไว้ทั้งหมด 6 สูตรนะครับ ใน 6 สูตรนี้ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว 4 สูตรนะครับ ก็ 1 2 3 4 นี้เลยครับ จะเป็นสูตรเก่า ส่วนหลักหน่วยก็ 6 สูตรเหมือนกันนะครับ ที่ลงนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามา 2 สูตรนี้นะครับ ที่เหลือนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับงวดนี้ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่คลิปนี้ไม่มีสูตรให้ดูนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับที่ลงไว้นะครับ หลัก ร้อยนะครับ2สูตรนะครับ อย่างที่บอกนะครับ หลัก10นะครับงวดนี้ ถ้าเรามาไล่ดูนะครับ เลข0จะมีอยู่2สูตรนะครับวันนี้เลข1จะมีอยู่3สูตรนะครับ เลข2 1 2 3 4 5นะครับ เลข2เลข3 1 2 3 4เลข4 1 2 3นะครับ เลข5 1 2 3เลข6 1 2นะครับ2สูตรนะครับ เลข6เลข7 1 2นะครับ เลข8 1 2นะครับ2สูตรนะครับ เลข8หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเลข0ก็มีอยู่2สูตรนะครับ เลข1มีอยู่3สูตรนะครับ เลข2 1 2สูตรนะครับ เลข3 1 2 3นะครับ เลข4 1 2 3 4 5 6นะครับ เลข4เลข5 1 2 3 4นะครับ เลข6 1 2นะครับเลข7 1 2 3นะครับ เลข7เลข8 1 2นะครับ เลข9 ไม่มีนะครับ ก็มองว่านะครับในงวดนี้ ตัวที่เลือกมานะครับในแต่ละหลักนะครับ หลักร้อยก็ตัวชน3สูตร3ตัวนะครับ4 6 7นะครับ หลัก10นะครับก็มองว่านะครับมีเลข1นะครับที่น่าสนใจเลข2นะครับเลข3เลข4ชุดเต็มนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็มองว่ามีเลข3นะครับที่น่าสนใจนะครับก็จะมีเลข4เลข5แล้วก็เลข7นะครับอันนี้คือชุดเต็มนะครับถ้าเอาตามชุดเต็มจับคู่นี้ก็จะได้16คู่ชุดนะครับถ้าเอาตามนี้นะครับแต่งวดนี้ผมจะไม่จับชุดเต็มให้ดูนะครับถ้าใคร ชอบไม่ตรงที่คัดมาก็ลองจับดูนะครับอันนี้คือชุดเต็มนะครับหลักละ4ตัว แต่ผมจะคัดออกมาให้เลยนะครับในงวดนี้ เอาเฉพาะตัวคัดนะครับ ชุดเต็มก็ไปจับกันเองนะครับผม งวดนี้นะครับ เอาเฉพาะตัวที่คัดมาที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ถ้า1มานะครับ ถ้า1มาก็มองว่า มี15 17 24นะครับ27 35 45นะครับ6คู่นะครับ6คู่งวดนี้ ก็วัดดวงวัดใจไปที่6คู่นะครับ6คู่นี้นะครับชุดเลขบนนะครับ2ตัวบน วันนี้สูตรแต้มรวมนะครับ เผื่อว่ายังไปต่อนะครับสูตรแต้มรวม ของงวดนี้นะครับสูตรแต้มรวม2ตัวนะครับ2ตัวประกอบไปด้วยแต้ม6 7 8 9 0นะครับ6 7 8 9 0แต่ถ้าใครจะจับทั้งหมดนะครับก็ลองดูนะครับ หลัก10นะครับ1 2 3 4หลักหน่วย3 4 5 7นะครับจับคู่แล้วก็16คู่ อันนี้จับแล้วจะเอา สูตรแต้มไปลองคัดดูก็ได้นะครับ แต่ที่ผมคัดออกมาให้เลยนะครับ เอาเฉพาะชุดคัดนะครับ6คู่เด่นนะครับที่มองว่ามีโอกาสความน่าจะเป็นนะครับส่วนมันจะเป็นหรือไม่อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ แต้มรวมนะครับ2ตัวล่างวันนี้ก็ลองให้น้ำหนักไปที่ แต้ม6แต้ม8แต้ม9นะครับที่ผมคัดมานี่ก็จะมีแต้ม6นะครับ แต้ม8แต้ม6แต้ม9แต้ม8แต้ม9นะครับ ก็ให้น้ำหนักไปที่3แต้มนี้นะครับ6 8 9นะครับแต้มรวม เดี๋ยวมาจับ3ตัวนะครับ3ตัว3ตัวหลักร้อยบนก็ วัดดวงวัดใจไปนะครับที่ เลข7นะครับ ก็ลองดูนะครับ วัดดวงวัดใจไปที่เลข7นะครับหลักร้อย ตัวเดียวนะครับวัดใจไปที่เลข7ตัวเดียวนะครับ จับคู่3ตัวนะครับตามนี้ ก็จะมี7 1 5 7 1 7 7 2 4 7 2 7 7 3 5 7 4 5 6คู่นี้นะครับ เลข7นะครับหลักร้อยนะครับวัดใจไปตัวเดียวนะครับถ้าใน6คู่นี้นะครับ ถ้าเรามาดูแต้มนะครับแต้มรวม3ตัวบนนะครับงวดนี้ จะไปต่อหรือไม่สถิติที่ผ่านมาก็ยังไม่หลุดนะครับแต่ว่าเป็น ตัวเลข5ตัว5แต้มนะครับสูตรแต้มรวม3ตัวนะครับ สถิติที่เห็นผลงานจริงๆก็4งวดล่าสุดนะครับยังไม่ผิด ของงวดที่แล้วก็เข้ามาที่แต้ม4นะครับ3ตัวบนนะครับแต้ม4งวดนี้ ประกอบไปด้วยแต้ม4แต้ม3แต้ม5แต้ม6แต้ม7นะครับถ้าในที่6คู่ที่จับคู่ให้นี้นะครับก็เข้าแต้มนะครับ คู่แรกนะครับ7บวก1เป็น8 8บวก5เป็น13นะครับก็เข้าแต้ม3นะครับ คู่นี้เข้าแต้ม3 เข้าแต้ม3นะครับ อันนี้เข้าแต้ม5นะครับเข้าแต้ม5 9 9บวก4เป็น13คู่นี้ก็แต้ม3นะครับ9บวก7เป็น16คู่นี้ก็เข้าแต้ม6นะครับ แล้วก็แต้ม5นะครับ7 3 5เข้าแต้ม5คู่นี้ก็เข้าแต้ม6นะครับ7บวก4เป็น11บวก5เป็น16นะครับก็ เข้าแต้มทั้ง6คู่นะครับในชุด3ตัวนี้นะครับจะมาไหมนะครับ อันนี้การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะวิเคราะห์ แบบไหนนะครับชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ถ้า คัดเด่นนะครับในนี้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับที่มองว่านะครับก็จะเป็นคู่24นะครับที่ชอบนะครับ24นี้ตรงกับวันเกิดผมนะครับงวด เดือนนี้นะครับ24ตุลานะครับตรงกับเลขวันเกิดพอดีก็เลย คิดว่าชอบคู่นี้มากที่สุดนะครับวันที่24นะครับเลข24นะครับ ก็จะมาไม่มาเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าสูตรคำนวณได้มันก็ เด่นที่คู่นี้เหมือนกันนะครับ หลัก10นะครับเลข2นะครับตัวเด่นนะครับ เลข2จะมีอยู่1นะครับ2 3 4 5สูตรนะครับ ก็ให้น้ำหนักไปที่เลข2นะครับหลัก10ตัวที่เด่นที่สุดนะครับตัวรองก็จะเป็นเลข4นะครับ ส่วนหลักหน่วยก็ มองว่าเลข4เด่นนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6มีครบ6สูตรนะครับเลข4ในหลักหน่วยจริงๆเลข4เด่นทุกหลักนะครับ ก็คิดว่างวดนี้เลข4น่าจะมีโอกาสนะครับ เพราะในนี้ก็หลักร้อยก็มีเลข4นะครับถ้าใครชอบก็ลองดูนะครับตัวชนเหมือนกันนะครับ ในหลัก10ก็น่าสนใจแต่ ตามสูตรเลยในหลักหน่วยเด่นที่สุดนะครับก็คือ6สูตรติดเลข4หมดทุก สูตรนะครับจะมาไหมก็ ให้น้ำหนักนะครับเลขเด่นก็มองว่า เลข2นะครับแล้วก็เลข4จะมาคู่กันหรือไม่นะครับหรือจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ ตัวรองนะครับตัวที่ชอบจริงๆ6คู่นี้ก็ ลองเน้นไปที่นะครับคู่เลข2เลข4นะครับเลข2เลข4นะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับในงวดนี้คู่3ตัวก็มองว่านะครับคู่ที่ชอบนะครับ7 2 4นะครับ 745 นะครับ จะมาไม่มานะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้ามันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้นะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ก็ลองแคปหน้าจอไว้ดูนะครับเผื่อใครอยากจะแคปไว้ดูนะครับ ชุดสรุปนะครับ ชุดสรุป 3 ตัวบน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็หลังผลสลากกินแบ่งออกนะครับ ค่อยมาว่ากันนะครับ ถ้าผิดพลาดไปก็ต้องขออภัย แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ